เอาล่ะนะ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Blackfrisk นะเมื่อก็จะเป็นเด็ก จะเป็นผู้ใหญ่ จะเป็นคนหรือจะเป็นควายคุณสามารถดูช่องผมได้นะครับ สวัสดีครับ จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' นะ Friday Night Funkin' ก็บอกอยู่ว่า Friday นะ ก็จะมาทุกวันศุกร์นั่นเองนะ โอเค เรามาอยู่ใน mod Boxing นะฮะ Boxing นะฮะ คือผมอ่านถูกไม่ถูกก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เป็น mod เกี่ยวกับ Roblox นะ Boxing Bacon นะ โอเค เรามาเล่นต่อกันเลยนะ กับรอบที่แล้วที่ผมเล่นแล้วไฟล์มันเสียนะ ก็เลยตัดจบไปแบบดื้อๆเลยนะ โอเค ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้กันก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจนะจ๊ะ โอเคเราไปที่ Story Mode นะที่ผมจำได้ผมยังเล่นไม่จบเลยนะสำหรับ Noob นะฮะเนี่ยเนี่ยมีสามอย่างเลยนะมี Noob มี Guest แล้วก็มีเบคอนนะแหมเรียนกันมาสามยุคเลยโอเคเรารีบไปเล่น Noob กันเลยจะเออ
เอาเลยดีกว่า
speed ได้ไหม แบบ speed ข้ามไปเลยได้ไหมโอเคข้ามไปเลยนะ เพราะว่าผมเออค่อนข้างจะจำได้หมดแล้วนะ อืม ตึ๊ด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  อืมแชทนี่มันปิดได้ไหมเนี่ยผมปิดเป็น ตืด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  คือแชทนี้แบบบอกได้เลยว่าน่ารำคาญมากนะมันปิดได้ไหมเนี่ยปิดปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ ตืดตืดตืด อืม เออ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  กดไม่ติดว้าวคีย์บอร์ดซื้อใหม่ปะเนี่ย อุ้ยอ๋ออันนี้มันโหลดแล้วนะที่ผมเล่นน่ะเป็นที่ผมเล่นนะเป็นเล่นในเว็บนะก็เลยอาจจะ ไม่ชัดนะ แล้วก็มีอะไรบางอย่างหายไปนะผมก็อันนี้ผมโหลดมาใส่ในคอมเลยนะฮะเพื่อที่จะมาเล่นนะ mod ก็เลยเออครบครันมากกว่านะ แหม อุ้ยมีคีย์เผื่อว่ะ <laughs> มียิงจรวด โอเค เสียงฟันหลอกนี่ว่ะ อุ้ย เล่นทีเผลอ หลบได้ อืมหลบได้ เราจะไม่สนใจแชทข้างล่างแล้วนะ เพราะว่าผมรำคาญมากเลย <laughs> หมดเลยเยอะแยะ อือ หลบได้ หลบดาบ อืม อืม โอเค ข้างล่างก็บ่นโอ้ใช้บอทโอ้แฮกอะไรก็เต็มไปหมดเลยนะ โอ้ปวดหัว โอเค ลูปฮาร์ด แล้วเรียบร้อย เอ้า โอเคนะ ตัดจบไปอย่างนี้เลยนะ โอเค เราไปต่อกันที่ Guest เลยดีกว่า เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ แล้ว boyfriend เปลี่ยนชุดด้วยนะ girlfriend ใส่ชุดเดทเหมือนจะไปงานอะไรสักอย่างนะ ว้าว boyfriend เล่นเปียโน โอ้ stage นี่มันสวยมากเลย คิดว่างั้นไหม ได้แล้ว นี่ยกมือด้วย ไม่รู้ด้วยนะว่านายเล่นเปียโนเป็นมาก่อนนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเก่งอะนะ เกลียดเสียงวะ เก่งเลย แปบ นุ่มบอกว่าพวกเราต้องเอ่อ มาที่นี่อ่ะ มาเจอกับใครที่ชื่อว่า Guest อ่ะ ใครวะ เออฉันก็ไม่รู้นะว่าเขารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อืมอู้อู้นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า ฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกัน Guest เล่นเปียโนอ่ะ ว่าไงนายชื่อ Guest ใช่ปะ แป๊บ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 โอ้เอาซึม เรามา เพลงแรกกันเถอะ Guest Guest ไม่ตอบเลยเลยเหรอ Guest ไม่ตอบอะไรเลยนะ
Three, two, one, go!
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยสามปุ่ม เดี๋ยว Guest สามปุ่มเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่หกปุ่มสามปุ่มผีอะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว Guest ใจเย็นนะ Guest ตายแล้วคุณผู้ชมเอ้ย ผมไม่เคยเล่นสามปุ่ม คุณ <laughs> ผู้ชม แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันยังแบบเพลงแรกๆไง โอเค ปกติสี่ปุ่มก็แทบตายแล้วนะ โอเค ถือว่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ โอ้ โห เสียงเปียโนนี่แปลกๆนะ Guest Heart Heart Guest Heart Heart คืออะไร ชื่อเพลงนะ เพลงแรก แล้ว เพลงที่ดีนะ
ว่างั้นแหละ
อืม คิดว่าเราน่าจะคุยกันได้แล้วนะ อืม ก็อย่างนั้นแหละ
นะ
อืม เราติดอยู่ใน Roblox นี่นานเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ก็คงงั้นแหละจะออกยังไงวะไม่รู้
เอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเราก็ หาทางออกกันได้อยู่แล้ว
แน่นอน
<laughs> ไงก็เถอะเริ่มอยู่เพลงเลยไหม Guest พยักหัว โอเค ไปเริ่มกันเลย
แบบ ปิ๊บ
กินน้ำกัน คือแค่ยกขวดน้ำมากินก็ตายแล้วนะ <laughs> พอกินน้ำหน่อยก็ไม่ได้คอแห้ง โหดร้ายกันจังเลย โอเค ไปข้ามเลยนะ go
Three, two, one, go!
เปิดมาก็เอาเลยนะ อะไรเอ่ย อุ้ย โอ้โห ตั้งสติตั้งสติ ตั้งสติหน่อยฟิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดเราลดเรื่อยๆนี่หว่า ใจเย็น ใจเย็นฟิกใจเย็น อ๋อเกมค้างเอา มาแล้วนะเมื่อกี้เกมค้างนะ ก็เลยต้องเออกลับมาเล่นใหม่นะ โอเค ได้อยู่นะฮะ โอเคได้อยู่ กำลังตั้งสมาธิเล่นนะ อาจจะเงียบๆหน่อยนะ โอ้ โอเค อืม ฉากข้างล่างก็แบบข้างล่างนะตรงหน้าเวทีก็แบบมีวิตตี้ ใช่วิตตี้ป่ะไม่ใช่มีทิกกี้นะฮะแล้วก็มีลัฟฮะ มีโอซาดี้อะไรเยอะแยะเลยนะฮะ อืม อืม อืมมีคาเซโร่ด้วยนะ โอเคมีเซเวนตี้ มีโหเยอะแยะนะฮะ มีทาบิด้วยนะ โอเค อืม เอาเรื่องเอาเรื่องมีปิโกะมีอะไรเต็มเลย อุ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนี่มันเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใช่เราอยู่ไหนวะ
โง่ แกไม่รู้หรือว่าไอ้นูบนั่นน่ะ แกน่ะ Friday Night Funkin' ใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมเหรอ
นั่นน่ะเป็นใครอ่ะ ชื่อคือ roblox ฮะ นายอะไรนะ ชื่อของฉันน่ะ ฉันน่ะนะมีชื่อว่า Evil Guest อืมฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะว่าเออมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย
ปับปับ
จริงๆ พวกนายไม่ต้องหรอกนะ ฉันแค่จะบอกว่าพวกนายอะต้องจบอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อเหรอยังไงเหรอ
อืมเป็นเรื่องที่ดี อ่าร้องไปเลยฉันทำลายความสามารถของพวกแก ประสบการณ์แล้วก็ทุกอย่างของแกที่แกมีฉันทำลายให้หมดเลยเพื่อ อืมให้ฉันเดา ไหนจะมาสู้ใช่ไหมล่ะอืมตืดตืด โอ้ยแท็กอีกแล้ว อ่าก็อย่างนั้นแหละมั้งแต่ใช่ นั่นแหละ ทำไมนายถึงมาที่นี่กับฉัน อือหือ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้กันในโชว์ล่ะ เพราะว่าเออ มันไม่ค่อยเข้ากับฉันเท่าไหร่นะฉันชอบที่เงียบๆมากกว่านะ อืมและโอเค มันเหมาะกับที่เราจะร้องเพลงกันที่นี่
ก็ได้ยังไงก็ได้แหละ
โอเคก็อย่างนั้นแหละ อืม ฉันได้ยินนายกำลังมองหาอะไรสักอย่างใช่ไหมล่ะแน่นอน ใช่แล้วว่าเรากำลังเออมันเรียกว่าเออไอสิ่งนี้ใช่ไหม อ๋อใช่เราอยากได้นั่นแหละโอ้โหเกิร์ลเฟนชี <laughs> <laughs> อย่าตืดตืดตืด ทำไมตืดฉันต้องให้นายอย่างง่ายๆด้วยเหรอ แน่นอน อืม ก็รู้อยู่แล้วแหละ โอเคคุยกันมากพอแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า ได้เลย ระวังด้วยนะเกมเพย์ มันโทรดาว มันยากมากเลยนะสำหรับพวกนาย อืม เอา control and die คืออะไร ต้องลองดู
Three, two, one, go!
ฉันจะทำพวกนายตก คืออะไรฉันจะจัดการพวกนายให้ร่วงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อืม หน้าสภาพหน้าตานี่ก็มาละ ไอเด็กน้อยสีน้ำเงิน รวดเร็วมาก อืม อืมเพลงดีนะเพลงดีแล้วก็บ่นอะไรไม่รู้นะในแชทเนี่ย ขี้เกียจอ่านนะ อืมถ้าไปปรับดาวสกอร์น่าจะง่ายกว่านี้นะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มีการแบบทับคำสั่งแอดมินนะหมุนหน้าจอ โอ้ยนี่เกินอันนี้เกินอันนี้โห speed camera มีแบบหมุนจอด้วย <laughs> อย่าอย่า โอ้ จะพลาดใกล้ตรงหมุนจอเนี่ย อืม mod นี่ค่อนข้างจะฮานะ <laughs> ถ้าผมแปลผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นพอจะเข้าใจอยู่นิดนึงนะ อืม อืม ไอเด็กเตี้ยช็อตคิด <laughs> โดนด่าด้วยมาด่าเตี้ยทำไมเฮ้ยไม่พอใจเนี่ย ฉันจะตื้อตื้อพูดกับเซนเซอร์ทีนะ อย่างจี้อ่ะ อืมเสียเลือดเป็นหนึ่งจุดห้า ถ้าคำสั่งเสียเลือดอย่างนี้ก็ชิวนะเนี่ยเฮ้ย ฉันคือแอดมินฉันจะจัดการพวกนาย <laughs> โอเค Guest นี่คือแบบ Evil Guest นี่คือแอดมินเฉยๆใช่ไหมเนี่ย แล้วจัดการไอ้ซ่าลดเลือดไป หนึ่งจุดหกเก้า อะไร ศูนย์จุดหกเก้า นะ เห็นเป็นคนมีชีวิตอยู่ นะฮะ ตื้อตื้อโอ้โหเซนเซอร์ อะไรหมุนจออะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ อืม You didn't ถ้านายไม่บอกเราพวกเราจะโกงแล้วนะอะไร backspace to go menu backspace โอ้ คิดว่าแกจะชนะงั้นเหรอแน่นอนฉันไม่ใช้วิธีง่ายๆอยู่แล้วล่ะดูที่หนังแกสิ อืม นั่นก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเขาจะชนะ แน่นอนจะรู้ แต่ไงซะฉันก็ไม่สนใจหรอก โอเค หน้าใครอ่ะ จริงๆฉันก็บอกไปแล้วนะมันนั่นเป็นใครอ่ะนูบอ่ะอ๋อฉันขอโทษที ยังไงก็เถอะ ฉันมีอีกแผนนึงที่จะทำร้ายแก อ๋อโอเค แน่นอนว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจตืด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  sometime บางครั้งอะนะ อืมอย่าอย่าพูดอะไรเกี่ยวกับตืดตืดตืดโอ้หุบปากเลยนะ โอ้ยบอกฉันทีว่าฉันกำลังเออเขากำลังพูดอะไรที่อยู่ อืมเขารู้อยู่แล้วนะว่าเขาจะต้องทำอะไร อืมเป็นคำถามที่ดีนะ เคยสู้หรือเปล่า แน่นอน เคยสู้จริงๆนะ แน่นอน นี่แกนี่เอาแต่พูดว่าปี๊ปูปะปีเป๊ะอะไรเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องโอเคตอนนี้เรามาสู้กันเลยดีกว่า มา <laughs> โอ้ ใช่แล้วเราจะจัดการนาย แน่นอนไม่มีปัญหา ฉันเกลียดแท็กบ้านี่ยังเลย อืมฉันก็ว่างั้นแหละ โอเค หวังว่าแกจะตายนะอะไร กระโดด S move อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อะไรอะ อืม มีอะไรอะโอ้ยเราเดินหลบอะล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ คือแบบให้เรา <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเกมอะไรวะเนี่ย ผมกดรัวๆเพื่อเบรกฟรีนะเบรกฟรี อ๋อสู้ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกมต่อสู้แต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮียหลบหลบ เอาเอาเอา มาเป็นเกมแนวสู้เลย อืมไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเว้ย คือเราต้องสู้จนกว่าจะชนะใช่ไหมถามจริง ไม่โดนอ่ะ อ่ะฮิวอ่ะ ไว้ นี่ไงตีตีโอ้ยตีตีไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนสักอย่าง อย่าบินสูงเลยแม่ตีไม่โดนเว้ย เก็บเฟนฮิวหน่อยเก็บเฟนฮิวหน่อยโอเค โดดตีไม่ได้นะ โอเคโดดหลบ เออ โอเคโดดหลบ เออตีตี ตี ตีตีตี ตีไปวะเนี่ยเกมหาเลยวะ <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ โอ้ว้าวการสู้ การต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นเกมนี้มาโอ้ย อ่ะฮิวฮิวอ่า โอ้ยจะเดินไปชนทำไมเนี่ยเฮ้ย ตีอุ้ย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 หลบหลบหลบ ลงมาสักทีเถอะนะขอลอง ตีไม่ได้แล้วแบบเนี้ย เออ เออโดดโดดโดดเด้งกดสามฮิวนะฮะแหมผมไม่ได้อ่านเลยนะกดมาก็เล่นเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยระเบิดระเบิดโอเค เออยี่สิบสี่
หลบไม่ได้เว้ย
โอ้ยไม่โดน
ไม่ได้ตีหัวซะเลย
อีกแค่นิดเดียว นิดเดียว โอ้มึงจะตายมึงจะตายแทนละ อ่ะฮิวถอยมาฮิวอ่ะโอเค รีบๆเถอะขอร้องคนเล่นจะตายแล้วเดี๋ยวคนเล่นจะขาดใจละ น่าจะ part สามนะเพราะว่า มันนานมาก มันนานมากนะฮะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ฮิวไปฮิวไป อืมสามสิบโอ้ไม่โดน โอ้ยขอเนี่ย โอเคชาร์จ สามสิบเรียบร้อย อ้าวชนะแล้วล่ะ เอ้า เอ้า เอาเอาชนะง่ายนี่เลย เอาเอา เอาเอางี้ก็โอเคนะ เอาว่าตัวนี้ผม Blackfrisk ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ด้วยกันนะ โอเค เดี๋ยว part หน้าวันศุกร์หน้าเราจะไปต่อกันที่เบคอนนะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคส่วนนี้สำหรับใครที่อยากเล่น mod นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะ สามารถกดเข้าไปโหลดกันได้เลยนะจ๊ะส่วนนี้ผมไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ชาติหน้า ผมจะไปกินข้าวก่อนแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวต้องไปตัดคลิปต่ออีกนะจ๊ะส่วนนี้ไปแล้วจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ มันเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะสำหรับผมนะแค่ให้คุณกดไลค์นะ แล้วก็มาดูคลิปผมเยอะๆนะฮะอืม เยี่ยมยอดนะส่วนนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ชาติหน้าไปละ